ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาชมการขุดคลองโดยการใช้ปีกสโลปนะครับ เป็นการขุดคลองไส้ไก่ครับ ใช้ปีกสโลปครับผม เป็นปีกสโลปสองข้างครับ แต่ว่าคันคูคลองนี่เราจะทำการปัดสโลปแต่งหลังคันไปเลยนะครับ เพราะว่ามันแคบนะพี่น้อง ความกว้างนี่อยู่ที่ 2 เมตรกว่าๆนะครับ เราก็ทำการปัดสโลปเอานะครับ แล้วก็แต่งให้มันเสร็จไปเลยนะครับ เพราะว่ารถไม่สามารถขึ้นไปยืนข้างบนคันได้นะครับ เราก็ทำการแต่งไปเลยครับ แต่งให้เสร็จครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นสระนะครับเนี่ยสระเป็นคลองครับ หลายจุดมากครับนี่ แล้วเราก็มาขุดคลองกันต่อครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จครับงานเจ้านี้ครับ ก็จะมีเจ้าติดกันนะครับ อีกเจ้าหนึ่งครับ ก็จะขุดต่อเลยครับ วันนี้เราก็จะทำการเก็บงานตัวนี้ให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ วันนี้ก็อาจจะได้ลงเจ้าที่สองต่อเลยนะครับ ก็คลองยังเหลืออีกไม่กี่เมตรครับ แต่ช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องทำการเก็บคันคูไปเลยนะครับ เก็บหลังคันนะครับ ต้องขยับรถตามนะครับ ต้องขยันขยับรถนิดหนึ่งครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เสร็จแล้วเสร็จเลย ไม่ต้องกลับมาวุ่นวายอีกครับ เราไม่ได้เก็บข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ เราเก็บข้างหลังด้วยครับ เราต้องเก็บข้างหลัง หลังคันคูนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ นี่ครับ ฝั่งทางนี้ครับ เราต้องทำการเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ฝั่งนี้เราก็จะทำเป็นคันนานะครับ เดี๋ยวเราค่อยแต่งทีหลังนะครับ เราจะลอกดินจากนามาใส่นะครับ โอ้ฝุ่นจัดครับ ดิน ตัวนี้เขาไถแล้วครับ ก็เลยฝุ่นหน่อยครับ ดินจะแห้งมากครับ นี่ครับ เราก็จะ ขูดมาครับ ตรงนี้จะเป็นตะพักนะครับที่เราขูดนะครับ เอาดินมาใส่ครับ รีดครับ ปัดขึ้นครับ ก็ไล่ปัดถอยไปเลยครับ รีดมา ปัดไปครับ ตรงไหนที่ไม่เรียบนะครับเราก็ทำการปัด เพิ่มอีกครับ ก็รีดมาครับ นี่ครับ แล้วก็ปัดแต่งหลังคันอีกรอบนะครับ เพราะว่าดินที่เราปัด ขึ้นนะครับ มันจะ ไม่สวยนะพี่น้อง นี่ครับ ก็มันสามารถปรับใช้ได้ครับหลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บหลังคันให้ดูนะครับ เก็บข้างหลังนะครับ มันก็ต้องขยับรถนะครับ เดินรถไปครับ ครับ เอาหลังบุกี้นะครับ รีดมานะครับ รีดมาแบบนี้ครับ รีดครับ รีดมาครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะดูเหมือนไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามันง่ายดีนะพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เอาไปปรับใช้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ